รับบริการทั่วทั้งประเทศไทย MOU Return สัญชาติลาว เริ่มต้น 8,500 บาท
กับ 2 แพ็กเกจหลัก เลือกแบบที่ใช่ให้ตรงกับสไตล์ของคุณ เราทราบดีว่าแต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราจึงมีทางเลือกให้กับท่านค่ะ
เริ่มจากแพ็กเกจแรก สะดวกใจเดินทางเอง ราคาเพียง 8,500 บาทเท่านั้น แพ็กเกจนี้เหมาะสำหรับผู้ที่สะดวกเดินทางด้วยตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จังหวัดไหนในประเทศไทย คุณก็สามารถเดินทางมาที่ด่านหนองคายได้เลยค่ะ
เหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย หรือมีรถส่วนตัว รวมถึงผู้ที่สามารถจับกลุ่มเพื่อนเดินทางไปด้วยกันได้
เมื่อถึงวันนัดหมาย ทีมงานของเราจะรออยู่ที่จุดหมาย พร้อมดูแลทุกขั้นตอนของเอกสาร และการดำเนินการที่หน้าด่านให้ครบทั้งหมด
ข้อดีคือ ราคาสบายกระเป๋า และคุณสามารถจัดการการเดินทางเองได้อย่างอิสระ แต่ขอแนะนำเล็กน้อยค่ะ คุณควรวางแผนการเดินทางให้ดี และมาตรงตามเวลานัดหมายของเรา เพื่อไม่ให้พลาดคิวดำเนินการ
ลำดับต่อไปแพ็กเกจที่ 2 คือแพ็กเกจสบายใจไปกับเราเพียง 9,900 บาทเท่านั้นค่ะ นี่คือแพ็กเกจที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของเรา
เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบาย ไม่อยากกังวลเรื่องการเดินทาง หรือขั้นตอนต่างๆ โดยเฉพาะนายจ้างที่อยากมั่นใจเรื่องการเดินทางของแรงงานท่าน หรือพี่น้องแรงงานที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ
ในแพ็กเกจนี้คุณจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ระหว่างทางมีจุดแวะพัก รับประทานอาหาร และยังได้แวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย
ทีมของเราจะดูแลทุกอย่างเอง ทั้งเรื่องการเดินทางไปกลับ พร้อมเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ คอยอำนวยความสะดวกตลอดการเดินทาง
และที่สำคัญที่สุดเรารับบริการทั่วทั้งประเทศไทย ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหน เราก็ดูแลให้ได้ทุกพื้นที่จริง ๆ เรียกได้ว่าคุณแค่เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปกับเราได้เลย MOU Return สัญชาติลาว สะดวกใจได้สบายใจด้วย รับบริการทั่วทั้งประเทศไทย หากสนใจติดต่อรับบริการสามารถติดต่อทีมงานของเราได้เลย 0619564444 เรายินดีให้คำปรึกษาและดูแลทุกขั้นตอนด้วยความใส่ใจค่ะ